โอ้โยโย่สวัสดีครับอะไรนะครับนะวันนี้หน้าแมวหมื่น GAMER มาเล่นเกม Dynasty Hero กันนะครับวันนี้อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ 691 นะหนทางสู่กุนอูนะครับผมจริงๆนี่วันนี้นี่มีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยแต่ว่าเรามาดูกิจเลยกิจนี้มารัวๆเลยกิจที่มาล่าสุดก็คือทหารประชิดเมืองนะครับอยู่ตรงขวามือตรงนี้เลยนะครับผมเพื่อนๆกดเข้ามาเลยเดี๋ยวเราจะสอนนะครับเพราะว่าอาจจะมีเพื่อนๆหลายคนยังไม่ได้เคยเล่นนะครับแต่ว่าอาจจะมีเพื่อนๆบางคนก็ เคยเล่นมาแล้วนะอันนี้นานๆมาทีนะทหารประชิดเมืองก็อย่างแรกนะเพื่อนๆเข้ามากดรับตรงนี้เนี่ยเขาจะมีผมมากดรับไปแล้ว มันคือเขาแจกตัวนะครับกดปุ๊บมันก็จะแจกตัวมานะครับแล้วก็ เรามาดูต่อ เรามาดูตรงนี้ไอ้ตรงเนี้ยหน้าตรงนี้มาใหม่เลยมันเหมือน รับสมัครอะไรบางอย่างนะซึ่งอันนี้ผมยังไม่รู้ต้องใช้หยกด้วยผมไม่มีหยกนะก็ยังไม่ต้องทำอะไร แล้วก็ มาตรงนี้ครับราคาป้องกันเห็นไหมสารทารกฟรีมี5อันฟรีกดไปเลยครับมี5อัน แล้วก็ไอ้ของพวกเนี้ยมันเป็นของที่จากว่าเวลากิจที่แล้วเนี่ย กิจครั้งที่แล้วเนี่ยเราเล่นตัวทองเล่นตัวแดงอะไรอย่างเงี้ย ตัวที่เหลือมันจะถูกแบ่งเป็นวิญญาณออกมานะแล้วสามารถแลกได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆกิจครั้งที่แล้วเพื่อนๆเล่นตัวแดงมี2ตัวเนี่ยเพื่อนๆจะมาแลกนี่จะได้สุ่ม แลกตัวแดงได้1ตัวนะครับผม โอเคต่อมาดูต่อเนี่ยของรางวัลเนี่ยของรางวัลถ้าเป็นของที่แรที่สุดก็คืออันเนี้ยครับ ตัวยอดขุนพลนะยอดขุนพลหลีจื้อ แต่หลีจื้อเนี่ยมันเป็นอย่างนี้หากโจมตีเป้าหมายจะได้รับมาร์คสังหารไอ้ตรงเนี้ยผมดูแล้วคือ ถ้าเล่นจากกิจอื่นกิจดอกไม้ไฟกิจอะไรอย่างเงี้ยกิจโคมไฟอ่ะมันไม่มีตัวนี้ให้แลกนะครับเพราะผมลองดูแล้วผมแลกมาแล้วแล้วไม่มีให้แลกนะครับเพราะนั้นตัวนี้เป็นตัวแรนะครับแต่ว่า มันไม่ได้ดีมากขนาดนั้นก็คือเห็นไหมพอหลังจากโจมตีเป้าหมายจะได้รับมาร์คสังหารสังหารคือ เมื่อเริ่ม วงเริ่มต้นจะลดหลบหลีกของเป้าหมายลง 20% นะแล้วก็ เอฟเฟกต์จะลดลงครึ่งหนึ่งนะแต่ว่าที่โหดมันอยู่ตรงนี้ครับที่โหดมันอยู่ตรงนี้ที่ขั้นสุดยอดนะขั้นสุดยอดของมันหลังจากที่ขุนพลคุ้มครองโจมตีเป้าหมายสังหารแล้วจะเพิ่ม damage ทางอ้อมให้กับพลังโจมตีของตนเองคูณโอกาสฮิตของขุนพล ในปัจจุบันนะ โอกาสฮิตเนี่ยมันก็คือโจมตีทางอ้อมแหละ เพิ่มโจมตีทางอ้อมเข้ามาก็แรงนะครับโจมตีทางอ้อมอ่ะต้องบอกว่าเป็นอะไรที่โกงมากนะโจมตีทางอ้อมแก้ทางอะไรได้หลายอย่างเลย มาแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ คือไปกดตัวอื่นแทนก็ได้นะ เพราะว่ามันใช้ตั้ง600นะ แล้วเห็นไหม ดูของผมตัว ID นี้เนี่ย เล่นมาทีนึงแล้ว มีแค่8เอง ได้นิดเดียวเองนะ แต่ผมรู้สึกว่าผมจะแลกของอย่างอื่นไปด้วยนะ ผมแลกของอย่างอื่นไปด้วย ก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็มาดูนะ เดี๋ยวผมก็จะมา recap ให้ดูว่าควรจะแลกอะไรนะครับ แต่ว่าของ rare อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมี skin อันนี้ skin นะ เสี่ยวเกี้ยว อันนี้คือ skin นะครับ อันนี้ก็มีก็ดี แต่ผมไม่มีก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่ได้ใช้นะ แต่มีก็ดี แล้วก็ที่ผมจะแลกก็ เนี่ย หีบถุงทองตรงนี้ก็ดี เพราะว่าไม่รู้จะแลกอะไรไง มาไม่เป็นไร ดูตรงนี้ต่อ แล้วก็แพ็คป้องกันตรงนี้ก็ใช้หยกนะ ผมคงจะไม่ได้ใช้หยกอยู่แล้ว ต่อ มาเรามาเล่นให้ดูกันนะครับ ไหนขอดูไล่ๆไปทีละอัน เนี่ยครับ เสริมป้องกัน เสริมป้องกันไอ้ตรงเนี้ย เราใช้อิฐเนี่ย ก็ใช้ไปเลยนะ อัพเลเวลไปเลยนะครับ เนี่ยครับ มันแจกอิฐมาครับ เพราะว่าเรากดรับของมาแล้วมันจะแจกอิฐนะ กดอัพไปเลยนะ มีต่อ เนี่ยครับ เป็นตัวที่เขาแจกมานะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยทำนะ ศึกชุมนุมประลอง อันนี้ยังไม่มีอะไร ยังไม่มานะครับ มาต่อ นี่ เดี๋ยวค่อยๆไล่ไปดูนะ แต่ละอัน ประลองพักรบ อันนี้ เดี๋ยวเรามาไล่ดูตรงนี้ครับ ต้านทานทัพศัตรูโจมตี ตรงนี้เป็นเริ่มแรกนะครับ เริ่มแรกนี่ เราก็เนี่ยกดท้ารบไปเลย กดท้ารบ แล้วเนี่ยครับ ตัวที่เขาแจกมาให้ แจกให้มาให้2ตัวนะครับ ก็เริ่มต้นก็ต้องอย่างนี้แหละ เล่นอย่างนี้ไปนะครับ นี่ ก็ต้องวางตามนี้เลยนะ แล้วก็กดไปเลยครับ เนี่ยครับ แล้วศัตรูก็จะมาตีนะ ตีมาเลย เนี่ยครับ ถ้าเริ่มแรกมันก็จะง่ายๆนะ ก็จะตีได้สบายนะครับ แต่ว่าหลังๆจะเริ่มยากนะครับ เพราะว่าอันนี้เหมือนเป็นการเริ่มสอนนะครับ เห็นไหม พอตีชนะแล้วมันก็จะแจกตัวฮีลมานะ ตัวนี้เป็นตัวฮีลนะ ต่อ ก็กดท้าด่านที่2ไปเลย เราก็จะมีตัวฮีลมาเพิ่ม ก็ทำตามเดิม นี่ เอาตัวนี้ไว้ข้างล่างนะ เพราะว่าเวลามันผ่านตรงนี้ ก็จะโดนตีด้วย แล้วตัวฮีล เนี่ย พอมาเห็นไหม มีตัวธนูของเราก็จะตีได้อยู่นะ แล้วครับ แล้วก็ อู้ ยังได้อยู่ แล้วก็มาตีมา นี่ครับ จบ นี่ จบแล้วก็มาด่านที่3 เนี่ยครับ มันก็จะแจกตัวเห็นไหม มี2ตัวแล้ว ก็เล่นเหมือนเดิม เล่นเหมือนเดิม ทีนี้เดี๋ยวเล่นอะไรก็ผมว่าน่าจะเล่นแบบนี้แหละ แล้วก็ ตัวฮิลมา แล้วก็ตัวโจมตี2ตัวไป คือตรงนี้ อันนี้ต้องคิดเยอะนิดนึง อ้าว อ๋อ ได้แค่นี้เหรอ ได้แค่นี้ก็ใส่แค่นี้ไป ไม่มีอะไร ลองดู ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ได้ก็ยังแก้ตัวได้เรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆ ไม่ต้องกลัว ตีไปเลย มา นี่ครับ ก็จะแจกของมานะ เห็นไหม เนี่ยครับ แจกตัวมานะ ต่อ ด่านที่4 แต่ว่าตอนนี้เราแวะมา โอ้ ยังไม่ได้ ยังอะไรไม่ได้เลยวะ มา ต่อมา แวะท้ารบต่อเลยครับ ทีนี้ ทับ30เหรอ ทีนี้ถ้าเป็นด่านอย่างนี้ก็ ใส่ไป อย่างนี้ แล้วก็มีตัวฮิว แล้วก็ โอ้ เริ่มยากขึ้นนะ แต่ว่า ไม่เกินความสามารถ ตัวเนี้ยเราแจก มันแจกตัวมาให้นะ ก็ตีไป ตีไป มาต้องขอลองดูนะ เนี่ย ตี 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 ตัวตีของเราตายแล้ว ทีนี้ไม่รู้จะรอดไหม แต่ว่ามีผ่านไป1ตัวนะ แต่ว่า อุ๊ย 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 โอ้ แพ้ แพ้ก็ไม่เป็นไร กดข้ามไป เนี่ยครับ พอแพ้ปุ๊บก็ มันก็ยังแก้ตัวได้อีกนะ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้ก็ เดี๋ยวขอลองดูซิ เพิ่มตรงนี้ไม่ได้อีก มันดันสุ่มมาให้ตัวที่ ไม่ต้องการนะ คือถ้าอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวคิดแป๊บหนึ่งนะ เลือกขุนพล เลือกขุนพลมาอัพหน่อยละกัน ตัวอุยกาย อุยกาย แล้วก็อัพขั้นผู้พิทักษ์ นี่ 1ตัว อัพไปเลยครับ เลือกขุนพล อัพขั้นผู้พิทักษ์ ใช้2ตัวเหรอ ไม่เป็นไร อัพเลเวลไป ก็มันยังใช้น้อยอยู่นะ ก็อัพไปก่อน 2 นี่ เอาสักเลเวล5อ่ะ เลเวล5ไป ตัวฮิลสักหน่อย มา อย่างนี้ก็อาจจะพอสู้ได้ อย่างเงี้ย เพื่อนๆ ทหารประชิดเมือง อัพเลเวลไปสักหน่อย แล้วก็ ลง อุยกายต้องอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ เป็น เราก็เปลี่ยนมา อยู่ตรงนี้แทน ว่าจะได้ไหมนะ มา เนี่ยครับ มันมีโอกาสแก้ตัวได้เสมอนะครับ เพื่อนๆ มาตีมา โอเค เนี่ยครับ แล้วก็ตัวก็จะถึกขึ้นนะ มา ตัวถึงตัวฮิวเราตาย แต่ว่ายังมีตัว เนี่ยครับ ยังตีได้อยู่ เอ้ย 2ตัว <laughs> ยังแพ้อยู่ไม่เป็นไร เพราะว่าจริงๆเนี่ยตัวม่วงอ่ะมันมีตัว มันสุ่มมาให้นะครับ เห็นไหมมันสุ่มขุนพลม่วงมาแล้วมันแจกมาให้นะมันจะต้องแจก ตัวที่มันใช้ค่า6นะ แต่มันไม่แจกมาเลย ไม่เป็นไร มาต่อ ถ้าอย่างนั้นก็พัฒนาไป ยอมเสียทองนิดนึงนะ ยอมเสียทองนิดนึง เพื่อพัฒนา มันมีอีกอย่างหนึ่งนะ ขอดูหน่อย ไอ้ตรงเนี้ยมันใช้500ทองด้วย ถ้าเพื่อนจะเอานะ แต่จริงๆมันต้องใช้สักหน่อยอยู่แล้ว ใช้สักหน่อยหนึ่ง เนี่ยครับ ถ้าจะให้ผ่านให้ได้ก็ต้องยอมใช้นิดนึงนะ แต่ทองเราก็ยังพอมีเยอะอยู่นะ มาต่อ เมื่อกี้ถ้าไม่ผ่าน ผมใส่เหมือนเดิม แล้วก็ ไอ้ตรงนี้ ผมใส่เพิ่มได้แล้วครับ ยังใส่เพิ่มไม่ได้เหรอ อุ้ย ลืม เสริมป้องกันตรงนี้นะ เมื่อกี้เราซื้อนี่มาอัพเลเวลไป โอเค มันสามารถใส่ตัวเพิ่มได้นะ ค่าปกครองเห็นไหมเพิ่มขึ้น อย่างเงี้ย เพื่อนๆทำอย่างนี้ไปเรื่อย แล้วเพื่อนๆระวังทองด้วยนะ ว่าจะหมดหรือเปล่า เดี๋ยวผมเปลี่ยน นี่ อุยกายมาอยู่ตรงนี้ อยู่อย่างนี้นะ ไหนลองดูซิ ว่าจะพอสู้ได้ไหม อันนี้ผมว่าน่าจะได้แล้วล่ะ เนี่ยครับ ยังมีตัว เก็บหลังให้อยู่นะ โอเค เอ้า โอ้โห อะไรวะเนี่ย นี่ เนี่ยเพื่อนๆทำอย่างนี้ไปเรื่อยแหละ เดี๋ยวมันก็ได้เองนะ เพราะ มันยากหน่อย มันยากหน่อย แต่ว่าไม่เกินความสามารถนะเพื่อนๆ ก็ถ้าอย่างนี้ก็ เรามาอัพตัว อัพเลเวล อย่างเงี้ย มันใช้ทองไม่เยอะหรอก ถ้าเป็นช่วงเลเวลแรกๆนะ เนี่ยต้องทำงี้ไป เพราะว่า มันแจกตัวมาให้เรานี่ มา เหมือนเดิม เนี่ยค่อยๆทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ ตีไป อุยกายเราตายแต่ไม่เป็นไร ยังมีตัวเหลืออยู่ ตอนนี้เหลือแค่ตัวเดียว ทีนี้น่าจะ เอ้ย ได้ไหมเนี่ย <laughs> ถ้ายังไม่ได้เปลี่ยนแผนไปเรื่อยๆ เพื่อนๆ ลองอย่างนี้ เลเวล 5 เหรอ ถ้าอย่างนั้นลองอย่างนี้ดู ลองอย่างนี้ดู เนี่ยครับ ลองไปเรื่อย เนี่ยครับลองไปเรื่อย นี่น่าจะพอได้แล้วนะน่าจะพอได้ โอเคชนะ เนี่ยครับเพื่อนๆแล้วมันแจกกำเหลงมานะก็เราก็เอาเล่นกำเหลงได้อีกนะ คอยดูคอยอัพยังอัพไม่ได้ มาต่อ ท้ารบ มาต่อเลย แจกตัวมีกำเหลงก็ กำเหลงก็น่าจะเก่งขึ้นตอนนี้ก็เอาอุยกายมาอยู่ตรงนี้ กำเหลง กำเหลงอยู่ตรงนี้ แล้วตัวฮิวมา ขาดอีกเท่าไหร่ขาดอีกโอ้โหได้อีกตัวเดียวนะ อีกตัวหนึ่งขอดูซิขอดูซิ ก็ต้องลองดูว่าอย่างนี้จะได้ไหมนะเพื่อนๆลองค่อยๆลองไปเรื่อยลองหลายๆแบบนะถ้าแบบนี้ไม่ได้ก็เพื่อนๆก็ลองหลายๆแบบ มา นี้ก็น่าจะได้ นี่ชนะ มาต่อ อุยกายน่าจะต้องอย่างนี้แล้วก็กำเหลงอยู่ตรงนี้ตัวฮิวนี่ ตามสเต็ปจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่าอย่างนี้จะ work ไหมนะ ว่าจะลองดูมา ตี อุ้ยอุยกายไม่ไหวเอ้ยยังได้อยู่โอเคยังได้อยู่อย่างนี้ มาต่อ อุ้ยอันนี้พอตอนนี้เดี๋ยวจะสุ่มไอ้นี่มาให้นะสุ่มสีส้มนะก็อยากได้สีส้มตัวดีๆนะ มา กด เหมือนเดิมอุยกาย ตัวฮิว กำเหลงอยู่ตรงนี้ แล้วก็ โอ้ทุกตัวเป็น8หมดแล้วว่ะไอตัวนี้แต่ก่อนใช้6นะนี่เปลี่ยนไปใช้8แล้วเหรอ งันเหลียง ก็มาลองดู งันเหลียงจะ work ไหมนะงันเหลียงมันตัวเก่งนะ เนี่ยครับงันเหลียง ตัดพลังเขาหน่อย แล้วก็มีอุยกายรออยู่นะเนี่ยครับงันเหลียงช่วยตัดพลังนะ ชนะอยู่ได้สุ่มได้ตัวอะไรโอ้โหได้ตัว รีบอง ไม่ค่อยดีนะรีบอง ต่อ อุยกายกำเหลง ตามอย่างนี้ไปลิบอง ลิบองไว้ตรงนี้ ตัวฮิล ใส่ไม่ได้ เอาลิบองออกไปเลย เราแบบเดิมนะ นี่ แบบเดิมดูอย่างนี้ ว่าได้ไหมนะ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวก็ค่อยๆอัพเลเวลหรือ ข้ามขีดจำกัดเอานะ มา ดูไป อู้ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่เป็นไร มา เรามาอัพ เดี๋ยวดูก่อน เฮ้ เห็นไหม ได้อัพตรงนี้ได้อีกนะ ปาการเนี่ย อย่าลืมเพื่อนๆ อย่าลืมมาอัพปาการเพิ่มขึ้นนะครับ ได้ตัวเพิ่มขึ้นแล้วพัฒนาขุนพลหน่อย ขุนพลตรงนี้ผมบอกเลยว่าเงินเหลียงใช้ได้ เพื่อนๆ เงินเหลียงอัพไปเลย ถึงเลเวล5พอ 4 5 ถึงเลเวล5แล้วก็ อัพขั้นหน่อย อัพขั้น ตัวนี้เงินเหลียง ใช้ตัวอะไรตัวที่เนี่ยครับ อัพไปเลยครับ ตัวธนูเนี่ยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ ใช้ตัวธนูอัพไปเลย โอ้ เรามีเงินเหลียง2ตัวเลยเหรอ ตัวธนูตัวนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะ สมมติถ้าสมมติว่าไม่ได้ใช้ตัวธนูนี้แล้วครับ เพื่อนๆ เนี่ยตัวนี้เลเวล5นะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนอัพขั้นอย่างเงี้ย มันจะคืนทองมาให้เห็นไหมครับ นี่ครับ ดีมากนะ คืนทองมาให้นะ ตอนนี้เงินเหลียง โห ถ้าขั้น3ใช้4ตัวเหรอ ก็ไม่เป็นไร เอาแค่นี้ไปก่อนนะ เผื่อจะเก่งขึ้น แล้วขอพัฒนาขอดูตรงนี้หน่อย กำเหลง กำเหลงเนี่ย อัพขั้นน่ะ คือตัวริบองไม่ได้ใช้แต่กำเหลงก็ไม่ได้เก่งมากนะ เพราะนั้น เดี๋ยวเราเก็บไว้เผื่อไว้อัพตัวอื่นได้ แต่ว่ากำเหลงตอนนี้ อัพเลเวลไปก่อน นี่ใช้ทองเหมือนเดิม เอาถึงเลเวล5พอ มันใช้ทองประมาณ200นะ เอาเลเวล5พออย่างเงี้ย ค่อยๆอัพไปแล้วก็เล่น เหมือนเดิม อุยกาย กำเหลง ตำแหน่งเดิม ส่วนตรงนี้มีงันเหลียงอยู่ตัวหนึ่ง อุ๊ย ได้อีก6เหรอ อ๋อ ไม่ได้แล้วก็ไม่เป็นไร แต่ว่างันเหลียงก็ใช้ได้อยู่นะมา เนี่ยเพื่อนๆ เล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่ได้ ไม่ได้ก็ หาวิธีต่อ ถ้าตามจริงจะต้องอัพเลเวลไปก่อนนะ อัพเลเวล เดี๋ยวนะ มา ต้องลอง หรือใช้ลองอย่างนี้ อุยกาย อุยกายยังถึกไม่พอนะ แต่ไม่เป็นไร งั้น เอา ตัวนี้ แล้วก็รีบองอย่างนี้เหรอ ต้องลองดูอ่ะเพื่อนๆ มา รีบองก็ตีแรงอยู่นะ เนี่ยครับ มา มา โอเค ชนะ อย่างเงี้ยครับเพื่อนๆ เรามีม้าเฉียวแล้ว ม้าเฉียวเป็นตัวแท้งที่ดีตัวหนึ่งนะ เอาม้าเฉียวมาแท้งแทนนะครับ นี่ อย่างนี้ไปเลย แล้วก็ เหมือนเดิมกำเหลง แล้วก็ตัวฮิวของเรา เพราะนั้นอุยกายตัวนี้ไม่ได้ใช้แล้ว ทีนี้มีริบอง ริบอง อย่างนี้เหรอ อย่างนี้จะดีไหมวะ ก็ต้องลองดูนะ เนี่ยครับ มาเฉียว มาเฉียวถึกมากๆนะ แล้วก็น่าจะชนะอยู่ ชนะได้ เห็นไหม ได้มาเฉียวเพิ่มอีกเนี่ย โอ้ เนี่ยครับ แล้วตัวด่านสุดท้ายเป็นตัวสีแดงนะ ด่านสุดท้ายตัวสีแดง เพื่อนๆก็ชนะให้ได้ แต่ว่ามันยากหน่อยนะ ยากหน่อย แต่ว่าเราก็ต้องมาลองดูก่อน เหมือนเดิม ม้าเฉียว เราอยู่ตรงนี้ เราต้องมีตัวฮิล แล้วก็มีกำเหลง แล้วก็รีบองเหมือนเดิม อย่างนี้ก่อนนะ ลองดูว่าจะไหวไหมนะ แต่ม้าเฉียวถึกนะ แต่ไม่รู้จะถึกมากขนาดไหนนะ อึ๊บ เอ้ย ผ่านไปได้หนึ่งตัว เห็นไหม ชนะแล้ว แล้วได้อะไรมา ได้ตัวไฟ โอ้โห ตัวไฟไม่ค่อยเก่งนะ ตัวลกซุนไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าเห็นไหมเพื่อนๆ เราผ่าน10ด่านแรกให้ดูนะครับ แล้วก็พอมาผ่าน10ด่านแรก มันจะมีอย่างนี้ ด่านตรงนี้อีกนะ เพื่อนๆท้ารบตรงนี้ได้อีกนะ ก็กดท้ารบไปเลย ทีนี้ ผมมีอีกอย่างหนึ่งด้วย ผมมีทองเยอะ ผมจะกดตรงนี้มาเพิ่มอีกหนึ่งนะ เนี่ยครับ ผมจะกดสุ่มตัวแดงมาเพิ่ม1อันนะครับ ผมกดมาเลย ขอ มันมีโอกาสได้ตัวแดง แค่มีโอกาสนะ ไม่ได้ได้ตัวแดงเลยนะครับ มีโอกาสนะครับ กดมาเลย โอ้โห ได้เงินเหลียง โอ้โห โคตรกาก เนี่ย อย่างนี้ก็ซวยแล้ว ก็ดวงไม่ดี แล้วก็ ที่เหลือก็หาทางอัพไป เรามีม้าเฉียวอยู่ ก็อัพม้าเฉียว อัพเลเวล เนี่ย ค่อยๆอัพไปเรื่อย อัพไปแล้วเดี๋ยวก็ ขายได้นะ อัพแล้วก็ม้าเฉียว ตรงนี้ เอาม้าเฉียว มาอัพขั้นหน่อย ม้าเฉียว2ตัวไม่ไหวนะ เป็นม้าเฉียวตัวเดียวพอนะ เนี่ย อย่างเงี้ย แล้วก็ตัวแดง เพื่อนๆ ตัวแดงมันพิเศษหน่อยนะ ตัวแดง เนี่ย ลกซุนอย่างเงี้ย เวลาอัพขั้นอ่ะ มันใช้สมุดตรงนี้แทนนะ ก็ สำหรับผมมันตัวแดงคงไม่ได้เล่นแล้วเนี่ย ก็ผมก็อัพเลเวลไปทันทีเลย เนี่ย ไม่ได้กดตัวเพิ่มนะ ผมก็เลยอัพลกซุนไปเยอะๆเลยนะ เป็นอย่างนี้ไปนะ แล้วก็มีตัวฮิลของเรา ตัวฮิลของเรามีแค่ ยังไงก็ต้องมีตัวฮิวนะ เตียวซี เพราะฉะนั้นเตียวซีผมก็อัพไปเลยครับ อุยกายคงไม่ได้ใช้แล้ว อัพขั้นไป อัพขั้นผู้พิทักษ์ต่อไปนี่ใช้ทั้งงานเหลียงด้วย เนี่ยใช้อย่างเงี้ย เป็นเตียวซีขั้น2นะ แล้วก็ตัวม่วงไม่มีอีกแล้ว อย่างนี้ไปก่อน เพื่อนๆ แล้วผมก็ลองท้ารบดูนะ แล้วก็ม้าเฉียวมา ลกซุน แล้วก็เตียวซีมา ตัวฮิวหน่อย ขาดอีก10ได้อีก10เนี่ย อีก10ก็ต้องเป็นตัวนี้แหละ รีบอง รีบองทีนี้ก็แล้วแต่ว่าอยู่ตรงนี้หรืออยู่ข้างหลังนะ ก็ได้แล้วแต่เลย ผมลองอยู่ตรงนี้อยู่ แล้วก็ไปอัตโนมัติได้ ไปครับ ทีนี้มันก็ตีไปเรื่อยๆ พอผ่านปุ๊บ เดี๋ยวมันจะไปต่อออโต้นะครับ อีก3วิ เห็นไหม 2วิ 1วิ ไปต่อเลยครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อย แต่มันได้ไปได้ไม่เยอะหรอก แต่ว่าเมื่อถ้าสายไม่เติมอะไรเลย ไม่ค่อยเติมอะไรเลย ก็จะได้ประมาณนี้แหละ นะ อย่างเงี้ย ชนะแล้วก็เก็บไปเรื่อย เดี๋ยวมันก็สุดนะครับ สุดนิดเดียว ไม่เยอะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเกมมันจะต้องให้เติมซื้อตัวแดงตัวทองนะครับ อึ๊บ เนี่ยครับ ตีไปเรื่อย เดี๋ยวดูว่าได้ถึงด่านไหน ยังอยู่ ยังอยู่ เนี่ยครับ ค่อยๆไปเรื่อย อุ้ย มีเตียวคับด้วยเหรอ อุ้ย มีเตียวคับด้วย อู้เตียวคับน่าจะดีนะ เพราะว่าเตียวคับน่าจะใช้ได้เลย แต่มา ตีไปก่อน ถ้ายังไปได้เรื่อยก็ตีไปก่อนครับ โอเค โอ้ มีตัวใหม่มาด้วยนะ มาไปเรื่อยๆก่อน ตัวนี้ก็ดูดิ ม้าเฉียวเราจะไหวไหม ยังไหวอยู่มา ต่อเลยมา ต่อครับ โอ้ มีม้าเฉียวอยู่ น่าจะยากอยู่นะ โอ้ มีเล่าปีด้วย เล่าปีเป็นตัวฮิวที่ดีมากๆนะ มา โอเค ยังชนะได้อยู่ โอ้ เหมือนเกมมันก็ปรับขึ้นนะ ปรับให้รู้สึกว่าจะไปได้ไกลขึ้นนะ แต่ด่านก็น่าจะไกลขึ้นเหมือนกัน อันนี้จะไหวไหมนะ แต่เรามีไฟอยู่นะ เผาไหม้ได้ โอ้ ใช้ได้นะ กลายเป็นว่าลกซุนก็ไม่แย่นะ หรืออาจจะมีตัวอื่นที่เก่งกว่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามาดูเนี่ยครับ พอมีไฟก็ใช้ได้นะ อุ๊บ พอนี้มีตัวตายแล้วน่าจะไปไม่ไหวแพ้พอแพ้มันอยู่ถึงจุดไหนมาดูตรง ตัวอย่างครับตัวอย่างเห็นไหม เราได้อยู่ที่ด่าน9นะด่าน10เราไม่ผ่านนะถ้าด่าน10เราได้ตัว สุ่มขุนส้มอีกทีนึงเนี่ยแต่ว่าโอ้โหไปได้เรื่อยๆเลยทีนี้เนี่ยโอ้ไม่มีจำกัดแล้วโอ้น่าสนใจมาก โอ้นี่ครับมีตัวอย่างคนก็ไปได้ด่านไกลๆแล้วนะแต่ไม่เป็นไรเพื่อนๆเห็นไหมเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยแล้วก็พอได้ตัวมา ได้ตัวมาก็อย่าลืมเห็นไหมมีเตียวคับมาเพิ่ม เดี๋ยวผมขอดูหน่อยว่ามันมีตัวอะไรให้ดูบ้างนะมันดูยังไงวะ เพื่อนๆมันมีอย่างนี้ด้วยนะเพื่อนๆอย่าลืมมา ตีคนอื่นด้วยนะ นี่ อันดับประลองนะเพื่อนๆลองประลองใส่คนอื่นนะแล้วก็ กดมา กดอะไรก็กดไปเลยเพื่อน ม้าเฉียว โอฮิว ลกซุนมาอย่างนี้ไปเลย ได้อีกตัวไหมเตียวครับได้อีกตัวว่ะมา ปรับใช้บันทึกอัตโนมัติไปนี่ครบ40กดยืนเลยครับเปิดศึก ก็กดข้ามไปเลยเนี่ยครับเราน่าชนะอยู่แล้วเพราะว่าเราต้องการตรงนี้นะพอตีแล้วจะได้ตรงนี้นะ ได้ มันได้วันละ3อันนะเนี่ยกดไปเนี่ย นี่ได้อย่างละ10นะแล้วได้3ครั้งก็กดเปิดศึกไปเลยครับ นี่กดข้ามไปเลยเนี่ยได้ตรงนี้นะได้ตรานี้นะครับ พอประลองครั้งนี้เดี๋ยวผมดูครั้งที่4นะครั้งที่4ได้ไหม ครั้งที่4ไม่ได้ของแล้วเห็นไหมมันได้วันละ3ครั้งนะครับนี่วันละ3ครั้งนะเพื่อนๆก็อย่าลืมมาตีนะครับก็ได้ของมานะ โอเค มีอะไรอีก หลังจากที่ผมกดมาแล้วเห็นไหมเมื่อกี้จากได้8นะตอนนี้ขึ้นมา126แล้วเห็นไหมเพื่อนๆ126แล้วเพราะนั้น เราสามารถค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะวันนี้อาจจะได้สักกิจนี้อาจจะได้สัก200เห็นไหม200ก็เก็บ3รอบก็ได้600แล้วหรือเพื่อนๆอาจจะกดหุงทองมาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมีแค่นี้เลยกิจมีแค่นี้นะ กิจมีแค่นี้คือผมก็เล่นให้ดูเป็นคร่าวๆนะครับสำหรับ สายฟรีนะนี่คือสายฟรีเลย ไม่ได้ใช้หยกไม่ได้ใช้อะไรเลยนะใช้แค่ทองนิดหน่อย สำหรับวันนี้นะผมก็มีแนะนำตัวทหารประชิดเมืองเพียงเท่านี้แหละ ไม่มีอะไรมากเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าลืมมาลองเล่นกันดูนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยกวนอูตัวนี้เราก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆเพราะนั้นวันนี้เราก็มีพูดถึงแค่นี้แล้วเดี๋ยวมันมีอะไรรายละเอียดอะไรยิบย่อยอีกเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับผมสำหรับวันนี้แมวมึน GAMER ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันสวัสดีครับโยโย่